คนซาคนลือเนาะ ก็ย้อนซาย้อนลือนี่แหละว่าเป็นคนดังดังดังย้อนหยังดังย้อนบอกเลขคือดีนี่แหล้ว
ฝากไปเอ็นฝากฝากนี่เด้อดิเดี๋ยวไปส่งไหน
เอาไว้นี่ละคน
เอาไป เอาหนึ่งสองสาม
เอาไว้ลานก็ได้เอาไว้ลานก็ได้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ปูสวัสดีครับ
ทำไมมาอยู่เลย
ก่อนสิเว้าเลขความฝัน เอฟ ซี ฝากมาตะดอยมือแล้วตะหลายมือแล้วคุณนภาฝากให้แม่ปูสองร้อยบาท
ขอบคุณค่ะโอ้ย
ถึงมาแล้วครับเด้อถึงมาแล้ว
มีกำลังใจฝัน มีกำลังใจฝันฝันแม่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 ปู
ไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดบักโม่
ไม่เป็นห้อมที่บักโม่
ให้โชคให้ลาภ
เฮ็ดแล้วเหรอตา สิได้ได้ลงใหม่อีกแล้ว
ลงมาอีกแล้ว
จ้า
ไปเนาะ
เอาดีใจนะดีใจนะ
มื้อนี้สิแซวแน่เด้อแม่ปูเพราะว่ามันหลายช่องจักหน่อย สิแซวแซวแน่จากเสียงผู้ใดถามเสียงขึ้นเสียงลง
ให้พ่อเฮงจะถาม
ให้เฮาก็ลงมาตีกันว่าให้นนทิยาเป็นผู้ถามพอเฮงเป็นผู้ต่อย เอาสั้นบ่
แม่ครับพ่อเฮงก็บอกแอมเขาก็มาผมเรื่องเนาะ
เบาแอมกำลังมากครับ
ครับผม
ผู้มีข้อมูล
เอฟ ซี จะมาทางสุรินทร์ทางอุบลเพิ่นสิบ่รู้นะแม่ปูนี่เคยถือสามงวดซ้อน แล้วก็มาเว้นแล้วก็มาถืองวดที่ออกศูนย์สี่หนึ่งแม่ปูให้หนึ่งศูนย์สี่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่ก็เว้นงวดนี้ฝันไป
ฝันคือสิได้มาเอาโศกน้ำมูนี่ล่ะคือว่า
จ้า
เลขเพิ่นเขาก็สิอาจสิเขาก็จักฝันว่าเขาเจ้าเขาเจ้าไปเก็บบักกอกมื้อวันศีลเนาะวันศีลน่ะขึ้นฝันขึ้นวันศีลน่ะฝันว่าได้ไปเก็บบักกอกที่แรกบ่เอาน้ำเพิ่นดอก
จ้า
ครับผม
บัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ย
ผมเข้าใจครับ
เอาน้ำเพิ่นกันมาได้วางสิแล้วไปเก็บเอาน้ำเพิ่นได้หลายเติบอยู่
ค่ะ
ในในความฝันก็วางซั่นล่ะ
ถ้าเก้าแม่ปูฝันว่าได้หยังนี่จะได้แม่นบ่
เออคิดวางซั่นล่ะก็ลองเบิ่ง
กูเทีย
บางหนึ่ง
กูเทียคันคันได้สิเหรอคันคันฝันว่ามีแนวได้ มันสิเข้าไว้บ่แม่ปู
คิดว่ามันสิเข้าอยู่
ฝันเกี่ยวรถไป
แต่ว่าคืออาจสิเลขเพิ่นเนี่ยแบบโอ้เจ้าคือนางหงายหลังไปแต่ตาหงายหลังแค่นั้น
บ่
บ่บ่ฝันได้เลขแต่ว่าฝันว่าได้ประกอบล่ะแต่ว่ายากก็ตีเอาเก้าศูนย์ล่ะจังตีง่ายจังบ่ตีหลาย
ปีเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อืม
ให้แบบนักเรียน
บอกกอกเก้าเนาะแม่นตีง่ายไปตีหยังหลายแต่
โอ้บอกกอกนี่ตีเป็นเก่าบ่ครับผม
แต่ว่าสิตามโค้งสุดท้ายอยู่นะ
ก็ฝันน้องเพิ่นเขาเที่ยวเพิ่นไปเขาฝัน
บ่เราเราสิตามตัวได้แน่อีกบ่ตัว
เลขเลขตามก็สิสิบห้าห้าศูนย์น่ะเพราะว่าหยัง
จะตามหนึ่ง
เลขเลขมันมาออกอยู่ร้อยเอ็ดเนาะเขาเทียบมันเป็นหาหนึ่งไหม ความหมายน่ะ
จะตามสิบห้ากับห้าศูนย์
แม่น
หรือศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าล่ะ
ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านี่คือเลขตาม
เลขสิตาม
เลขฝันคือตีได้
เลขฝันตีได้เก้าศูนย์เนาะแม่ปูเนาะ
แม่น ตีง่ายๆจังซี่ล่ะมันจังมันจังออกง่าย
ว่าฝันง่ายๆไปตียากมันซื้อยากแท้เด้
แม่น
แม่ปูคือกล้าทิมให้แตงโมมามื้อนี้
เฮ็ดแล้วแล้วส่งเพิ่นแล้วฝรั่งมาเอาแล้ว
ใครเดียว
แม่นจ้ะเขาเจ้ามาเอาแล้วมีแต่สิได้ลงสุดใหม่ เขาเจ้าเอาดินเอาหยังไปส่งแล้วล่ะกองไปส่ง
มีเก้าศูนย์มีหนึ่งหามีศูนย์หาแม่ปูมากตัวได้หลายก็มุง
มักหาศูนย์คือเก่าหาศูนย์หาหนึ่งคือเก่า
มักอยู่ในมันฝังอยู่ในใจ
มันมันอยู่ในสายเลือดแล้วเรียกหาศูนย์หาหนึ่งน่ะ
เลย บ่ถิ่มจักงวด
บ่ถิ่มจังหวัด
นี่เดี๋ยวซ้ำกันนะเนาะกับรัฐ
จำกันกับเจ้า
ตามยึดออกนะแม่ปูเนาะ
บ่ ถิ่มนิสัยนี่มันบ่
จ้ะ เบิ่งก่อนแต่ว่าเก้าศูนย์นี่ก็อย่าลืมเพราะว่ากับฝันยังไงยังสั่นน่ะมันอาจจะเป็น
โอ้ผู้ชายสิไปอยู่หาแม่ปูฟันเกี่ยวบ้านหลังใดฟันเกี่ยวรถคันใด
จ้ะจ้ะ
วันนั้นเพิ่นฟันเกี่ยวบ้าน
ฝันเกี่ยวบ้านหลังใดก็ออกเลขบ้านฝันเกี่ยวรถก็ออกเลขรถ
ออกศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
โอ้วันนั้นแม่นเนาะ
ว่าไฟไหม้ดากรถเลขรถหยังก็งวดนั้นก็ออกเนาะไอ้เลขรถสามศูนย์มันออกศูนย์สามนะมันจะเป็นแบบนั้น
อยากให้แม่นๆคืออันตำไอ้ทหารมาอ้อมบ้านแหม
อืม
เนาะ
เป็นจังไดเนี่ยครับบอกบอกสู่ฟังแหน่พอเที่ยง
งวดมันเข้าน่ะ
บ่ได้ยินจักเทื่อ
ฝันว่าคนโจรบ้าน
ปล้นโจรปล้นบ้าน
โจร
ตำรวจเลยมาไอ้ทหารเลยมาอ้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ก็คือว่าเลขมันสิออกเขาเลขบ้านเจ้าของบ่มันฝันเห็นตำรวจ
หนึ่งศูนย์สี่มันออกศูนย์สี่หนึ่งงวดนั้น
ปรากฏว่าออกสามตัวเลย
ออกสามตัวเลยจ้ะ
เพียงแต่ว่ามันกลับกันไปกันมาเนาะ
มันกลับกันไปกันมาเสีย
พอเที่ยงอาจจะบ่รู้นะคะแม่ปูนี่คือนางเอกช่องไทย
แม่อยู่ครับพอเที่ยงเห็นเรื่อยอยู่แต่พอเที่ยง
นางเอกเป็นบางครั้ง
นางเอกของช่อง
บางพระเอกเนี่ยจะเป็นหลายยุค
บ่แม่น
แทนก็มี
บ่แม่นย่องเด้ทีมงานนนทิยาทีมงานพอเฮงนี่ มีแต่คนแม่นๆนี่พอเทือง
ยอมรับยอมรับครับ
มีแต่คนแม่น
กับเอ่
ออกไหม
แอมนี่วันนี้เป็นวันที่โชคดีนะมาเจอนางเอกของเราปกติไม่ได้เจอง่ายๆ
ครับ
บ่ได้เจอกันง่ายดินี่
อยู่ไร่แตงโมนะคะ
ปกติเพิ่นไปอยู่น้ำปลาน้ำดงแล้วดินี่
ปลาบ่ได้ค่อยอยู่บ้านหรอกจ้ะ
แม่นหาตัวยากค่ะก็หาท้องหมดนะพ่อ
ครับ
วันนี้ทีมงานของเขาก็มาจาก
แม่ปูว่างวดนี้จะ
หลายหม่องหลายบอนนะครับ มาจาก
เลขฝัน
อุบลนะครับ
สวัสดีครับบ่าวแอมก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ทีมงานของพอเทือง
ครับผม
เบ้าแอมเลาะธง
ครับผม
แม่ปูแต่ว่าแต่ไก่เขาจะไปตามโค้งสุดท้ายเพื่อแม่ปูฟันได้สามตัวแดงจึ้งครึ่งนะคะ
เอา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 มาโซ่แม่ไทยเฮา
อ่ะตัวเลขขึ้นเลยครับ
เอาแม่ปูถือรถหมองมันแล้วนั่น
แม่น
เนาะ
ครับนี่เรียบร้อยแล้ว
นี่ ก็ไปแมนนะครับ
จ้ะ
นั่นนะครับ
เก้าศูนย์ห้า
เอาไว้มาเนี่ย
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับท่านผู้ช
เดี๋ยวผมจะ
แต่ว่า
ง่ายไปง่ายมานะครับ
แม่ปูเพิ่นมาก
มันหลายช่องเลยพี่น้องเด้อ
เออ
หาหนึ่งหาศูนย์บ่ครับผม
จ้ะ
อ๋อเพิ่นจะเน้นให้เป็นหาหนึ่งหาศูนย์ครับ
อันเก้าศูนย์น่ะเลขฝันเตียวง่าย
อย่าตีงดูอย่าตีงดู
ๆเอาย่านบ่ได้หมด
เลขสิเคลื่อนเลขสิเคลื่อน
ว่าเออจากสามสิบวิก็จะค่อยง่ายไปนาอื่นนั่นแหม
คันว่าเป็นนางเอกเก้านี่สิตื้นกล่องแล้วอันนี้แล้วอันนี้ว่าเฉยๆเพราะว่ากินแล้ว
ชิ้นแล้วหน้าบ่แต่งก็ล้ำได้นะครับ
ว่าเสกช่วงนี้เนี่ยแม่ปูบ่ทันเห็นชัด เอาเก้าศูนย์ตัวแรกเนาะ
เป็นหลักฐานยืนยันว่าของแม่ปูแท้นะครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
จน
ห้าศูนย์ห้า
เลขตาม
สาม
เลขตามเนาะ
ครับผม
เลขฝันคือเก้าศูนย์เนาะเก็บประกอบ
แม่น
ตีง่ายๆเนาะ
ตีง่ายๆ
ออกง่ายๆเลย
เพิ่นว่าได้ไปเก็บบักกอก
เออเออแม่นแล้วแม่นแล้ว
ได้บักไล่ว่าซั่นที่แรกบ่เอาน้ำเพิ่นดอก
เออเก้าศูนย์ เลขตามหนึ่งหาหาหนึ่งครับหาศูนย์ศูนย์หา
จ้ะ
ครับ
ตามบ่หลายนะครับ
เดี๋ยวไป
ตามสองคู่ท่านได้แล้วอยู่ครับ
ให้ว่าเที่ยงมึงนั่นแหละครับ
เพราะว่าทั้งคุณท่านได้ได้ตัวเลขอยู่
เก้าศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
กล่องใส่หลาย
ครับผม
อืม
ตัวเลขของแม่ปูเนาะครับผมเนาะถือจนสิ้น
เปล่าดีจังว่าแล้วไปแล้วไป
บัว
อันว่าให้ยกแล้วไปเตี้ย
เป็น เบิ้งไปเบิ้งมาก็เป็นเขินๆแหมมันหลายช่อง
หลายโพดเป็นบ่ตะเกาบ่เกินสองกันบ่
แม่น
ว่าไปยังดอกนางเอกว่าต้องเขินดอก
เอาพอแล้วพอแล้วสู้ทั้งนั้น
จ้ะ
ถ้าฟันได้ยังไงโทรมาบอก
จ้าจ้าเดี๋ยวจะโทรหา
ฝันว่า รถขั้นใดหายไฟไหม้ดังรถขั้นใดนี่แล่นไวกว่าเสียงเลยนี่
แม่ปูแม่ปูเพิ่นก็แบบว่าคันว่าคนมีเส้นก็ว่าได้ มันจึง
แม่อยู่ข้าลังเทีย
ซื้อไปมาล้ำจำจ้าก็มาออกดิซื้อไปแล้วเจ้าค่อยมาฝันน้ำก้นฝันดีน้ำก้นจังซี่ก็แม่นแม่นบ่แม่ปูนี่แม่นบ่
ความหมายน่ะคันคันถือแน่ทุกงวดอยู่แต่ว่าข้าลังเทียก็ออกก็ได้ตัวจังๆอยู่ก็มีข้าลังเทียก็ได้แตะทื่นขึ้นจังซี่
ได้แต่โตกัน
ครับ
คือแทบทุกงวดแต่ว่า
ทุกงวด
โตกันกับว่าอยากเว้าเนาะบ่ได้ทุนเนาะ
เออมันบ่ได้ทุน
งวดได้ถือนักๆก็จ้างเว้า
คันถือไอ้หนึ่งศูนย์สี่น่ะก็ได้หลายเติบอยู่
มันมันได้สามตัวเนาะ
ฟันว่าโจรขึ้นบ้านเนาะทหารอ้อมเฮียนเต็ม
มันสิไปใส่เนาะเลขเนาะมันก็อยู่หันตัวจนโจรขึ้นบ้านแต่ว่าทหารมาอ้อมเฮือนครับผม
เอาขอบคุณแม่ปูหลายๆเด้อ
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับได้มาเอาเลขกับแม่น้องณดาครับผมอยู่ศาลมูญาแต่ว่าปรากฏว่ามามาเจอกับแม่ปูครับผม เป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นตามที่
เออกำลัง
ถือมาแล้วสามสี่
กำลังกำลังดังเขาความ
ถืออยู่เรื่อยครับผมท่านผู้ชม
กำลังดังเลย
หนึ่งศูนย์สี่
เขาโทร
งวดนั้นมันออกศูนย์สี่หนึ่งเนาะ
จ้า
รถก็ย่อออกได้ว่าได้อยู่
กับเขาสาม
เพราะว่าเฮ็ดสี
ตรงๆครับ
กวางไว้หั่น
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี
บ่มีหม่องเสียบ